Vlog หนึ่งวันกับน้องน้อยนะครับ
วันนี้เรามากิน เอ้ย เรามาซื้อ
ซื้อกับข้าว
เรามาซื้อข้าวเช้าที่เป็นข้าวเย็นนะ
ใช่ผมก็ข้าวเย็นแล้วครับ นี่มื้อที่สามของวันแล้ว เดี๋ยวก็จะไปห้องกันนะครับ ห้องทำงานสาขา
ครับครับ
ไป
เดี๋ยวพี่น้อยพาแว้น
เดี๋ยวพี่น้อยพาแวนไปเราไปดูบรรยากาศตอนขี่รถครับ ครับตอนนี้เราก็ขึ้นรถสาวน้อยขี่แวนไปแล้ว สาวน้อยขี่แวนไปนะครับเออ
ที่เราอยากไปตัดลงแล้ว เราก็ต้องดูรถซ้ายขวานะคะถ้าไม่มีเราก็งงเรือดูนะคะดูนะคะ ทำนี้เอาที่จอดด่วน
เอ้า
ไม่เป็นไรเราไป
ข้าวเหนียวไปแล้ว ถึงตึกแล้วนะครับ อยู่ใกล้ๆครับอยู่ใกล้เจ้าของรถ โดนโดนคลิปเรียวๆไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรจริงๆนะ
ขึ้นลิฟต์ไปชั้นทำงานกัน
ฉันทำงาน ทำไมงานไม่ทำตัวเอง
เขียน
เอ้าไม่ลงมา
อย่าบอกนะค้าง
มีคนกดค้างหรือเปล่า
เราก็ขึ้นลิฟต์มาแล้ว
กดชั้นห้านะคะ
ขึ้นลิฟต์มาแล้วนะครับ เมื่อกี้เราเจอหนุ่มวัยรุ่น
ผมละ ว้า
สองสาขาแล้วนะครับ
มันเมื่อกี้มึงไม่ถ่าย
ไม่
เรามึงจะส่อง
ถ่ายถ่ายก็บ้าเกินไปแล้ว
ผมชอบอะไรนะเพลงนั้นนะที่มันร้องในลิฟต์อะผมชอบติดลิฟต์อะไรอะ
ของใคร ใครร้อง
เอ้าไม่เคยฟังเหรอ
ไม่
เอา
ไม่กูจำไม่ได้พี่กูเคยฟัง ถึงแล้ว แดน ถ่ายเองเฮียเจ้าของกล้อง ปาดเจ้าของมือถือ
เจ้าของช่องนะคะเจ้าของช่อง
นี่คือเจ้าของช่องนะครับ
ช่องอะไรไม่รู้ โอ้โหถือกล้องสั่นมากค่ะ
เอา ก็ไม่มีการสั่นเหรอ
ไม่
ถึงแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยมองชนประตูเหรอ
ไม่เตะมือถึงแล้วนะครับถึงแล้ว ฟิวไป เช็ค